LadyBanna
สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้นะคะ พี่แรมก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลต้นสะระแหน่ของเราให้สวย ให้ใบเขียว ใบหนา แล้วก็ลำต้นแข็งแรงที่สำคัญนะทำให้ต้นสะระแหน่ของเรามีการทอดยอดที่ยาวแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ อันนี้เราก็ปลูกได้1เดือนแล้วค่ะ ปลูกในกระถางได้1เดือนแล้วนะ ตอนนี้ก็มีการเด็ดไปกินหลายครั้งแล้วค่ะ นี่จะเห็นร่องรอยของการเด็ดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะว่าพี่แรมจะใช้สูตรอะไรในการบำรุงต้นสะระแหน่ของเราให้สวยเร็วงามเร็วค่ะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เคล็ดลับของพี่แรมในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงแค่4อย่างด้วยกันค่ะ อันดับแรกเลยนี้ก็คือเปลือกไข่ไก่ค่ะ อันนี้เราก็ใช้แค่4ฟองค่ะ เรานำไข่ไก่ที่เรา นำไปตากแดดแล้วนะ แล้วก็นำมา ตำให้ละเอียดค่ะ นี่ ใช้4ฟองค่ะ เปลือกไข่นี้นะคะเขาก็จะมีแคลเซียมในการบำรุงพืชผักของเราให้สวยเร็วงามเร็วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะนี่ก็ยังป้องกันในเรื่องของมดแมลงด้วยค่ะ อันที่2นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเศษถ่านค่ะ เศษถ่านเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์ที่จะสามารถทำให้พืชผักของเรางามเร็วค่ะ นี่ค่ะ จะช่วยเรื่องของการบำรุงดินให้ดินมีการอุ้มน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องของการป้องกันมดแมลงได้ด้วยค่ะ อันต่อมานะคะ นี่ก็คือ ขี้แพะค่ะ หลายท่านนะจะสงสัยว่าขี้แพะเนี่ยเราจะหาได้จากที่ไหน เราก็จะหาได้จาก ฟาร์มที่เขามีการเลี้ยงแพะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศษของขี้แพะที่เรานำไปตากแดดแล้วนะ ประโยชน์ของขี้แพะนะคะ จะทำให้พืชผักของเราเน่ะเขียวเร็วงามเร็วค่ะ และ อันสุดท้ายนะคะ อันที่4นี่ก็คือ ขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวนี้จะช่วยเรื่องของการบำรุงหน้าดินให้ดินของเรามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้ง3อย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี้แพะ ไม่ว่าจะเป็นเศษถ่าน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่นะคะ เราก็สามารถนำมาคลุกเคล้าผสมกันได้ค่ะ หรือว่าใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถนำมาใส่ทีละอย่างก็ได้นะคะ อย่างเช่นพี่แรมก็จะทำให้ดูนะคะ อันดับแรกเลยก็ จะใส่ เราก็จะใส่เปลือกไข่นะคะ เราก็จะโรยลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะ พรวนดินก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่แล้วเราค่อยพรวนดินก็ได้ค่ะ ในเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีแคลเซียมสูงค่ะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรา โตเร็ว เขียวเร็วค่ะ อันที่สองเราก็จะใส่เศษถ่านค่ะ อันนี้เราใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ2ช้อนต่อกระถางนะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะ พืชผักของเราจะเหลืองตายค่ะ นี่เราใส่ไม่เยอะ อันนี้จะช่วยเรื่องของการบำรุงพืชผักของเราให้งามเร็วค่ะ นี่ใส่ลงไป2อย่างแล้ว อันที่3ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นขี้แพะหรือว่าจะเป็นมูลแพะค่ะ มูลแพะเราใส่สัปดาห์ละ อ๋อ มูลแพะนี่เราจะใส่2สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ เมื่อกี้พูดผิดนะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่ อย่าพยายามใส่ให้โดนใบนะ เพราะว่าถ้าเราใส่โดนใบแล้ว ใบของสะระแหน่เนี่ยเขาก็จะเปื่อยค่ะ นี่ หลังจากที่เราใส่แล้วเราก็ รีบรดน้ำให้ชุ่มค่ะ รีบล้าง พวก ปุ๋ยที่เรา หว่านลงหรือว่าเราโรยลงเนี่ยให้มีการชะล้างออกจากใบค่ะ เพราะว่าถ้าเศษปุ๋ยมา ค้างอยู่ตรงใบนะคะ ก็จะทำให้ใบของสะระแหน่เนี่ย เปื่อยแล้วก็จะทำให้เป็นราค่ะ จะทำให้ไม่สวยนะ อันสุดท้ายเลยค่ะ เราก็จะใส่นี่ ขุยมะพร้าวไว้ด้านบนค่ะ ขุยมะพร้าวจะทำให้ กระถางต้นไม้ของเรากระถาง ดอกไม้ของเราหรือว่าจะเป็น กระถางผักนะคะ ก็จะทำให้มีความ ชุ่มชื้นไม่แห้งง่ายค่ะ นี่หน้าดินก็จะแข็งแรง ทำให้ต้นไม้ของเรางามเร็วด้วยค่ะ นี่เราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำเพื่อที่จะให้มีการชะล้างใบออกค่ะ ไม่ให้มีการตกค้างที่ใบนะคะ หรือถ้าหากว่าใครมีบัวรดน้ำนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถนำมา รดน้ำได้เลยนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการบำรุงแบบง่ายๆค่ะ ที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้ค่ะ ก็เป็นการดูแลผักต้นไม้ของเรา ให้ต้นไม้ของเราหรือว่าผักของเรามีความสวยแล้วก็งามเร็วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะเพื่อนๆเราก็สามารถ มีกินมีเก็บไว้ตลอดไปค่ะ ปลูกสะระแหน่ครั้งเดียวแต่ว่าเราสามารถเก็บกินได้หลายครั้งค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แรมก็ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมี่ LadyBanna มาตลอดค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันปีใหม่ 2564 ค่ะ สวัสดีค่ะ